เพื่อนๆทุกคนนะครับพี่เล็กทักทายกล้องหน่อยครับ
สวัสดีครับ
นี่เจ้าของสวนนะครับพี่ชายผม นี่สวนนี่เป็นสวนแบบอินทรีย์เลยนะครับไม่ได้เคยพ่นยาไม่เคยใช้สารเคมีเลยประมาณ20 ปีได้นะพี่เล็กนะ อยู่ริมห้วยไม่ต้องขุดสระนะครับที่เนี่ย ไม่ต้องขุดสระเลยสูบน้ำใช้ได้เลยฮะ
นี่ ต้นนี้นี่นี่
พาไปชมสวนนะครับว่ามีต้นอะไรบ้าง
นี่คืออะไรนี่ รู้จักเปล่าเนี่ย
อันนี้ดอกแคนานะครับนี่แคนาธรรมชาติ
แกนะนี่เห็นไหมเยอะแยะเลย
ดอกอร่อยนะครับขมนิดๆต้นไม้ธรรมชาตินะครับไม้เศรษฐกิจ
ขมนิดๆใช่ นะเอาไปเช็คมา นี่ครับ
อันนี้พี่หมอเล็กนะครับเป็นเจ้าของสวนเป็นข้าราชการบำนาญนะครับ ตอนนี้ออกมาทำสวนก็มีทุกอย่างในสวนนี้นะครับตั้งแต่สมัยผมอยู่นี่ก็มีละคือที่นี่เราจะไม่ใช้สารเคมีจะใช้
แบบ ขนุน
เครื่องตัดหญ้าอย่างเดียวอันนี้ขนุน
นู่นไปถ่ายลูกขนุนนู่น
จำปากรอบใช่ไหมฮะ นี่น่าจะเป็นขนุนพันธุ์พระเทพนะครับ
อ๋อไม่ใช่นี่
จำปากรอบ นี่ตั้งแต่สมัยผมอยู่นะฮะผม ไม่อยู่10 กว่าปีแต่ประมาณ10 ปีกลับมาดูใหม่นะฮะ
ดูไก่นี่ไก่ดุกดำนี่
อ๋อมีเลี้ยงไก่ด้วยนะครับไก่กระดูกดำนี่ มีทุกอย่างนะครับกาแฟก็มีทั้งโรบัสต้าแล้วก็อาราบิก้านะครับนี่เต็มไปหมดเลย มีทุกอย่างครับในส่วนนี้อยู่ที่อำเภออุ้มผางนะครับ ใครได้มาเที่ยวก็แวะมาชมได้นะครับ อยู่ริมแม่น้ำแม่กลองเลยนี่ไม่ต้องขุดสระเลยมีสระน้ำหลังบ้านนี่ โซนนี้ก็จะปลูกกระชายนะครับ
ได้ ใช่
คือหญ้านี่จะไม่กำจัดเลยนะครับหญ้านี่เป็นมิตรกับ
นี่ใบอะไรเนี่ย
อันนี้ใบชะพูนะครับนี่ต้านมะเร็งได้ด้วยนะครับเนี่ย
พระปุ๋ย ใช่
กินสดๆได้กระชายนี่ยุคนี้เลยนะครับโควิด
นี่ กระชาย
นี่สามารถกินสดๆได้เลย มีอะไรอีก
นายพริกไทยพริกไทย
ตรงนี้ก็มีพริกไทยพริกไทยนี่โหอมตะมากนะครับตั้งแต่10 กว่าปีแล้วนะครับเนี่ย เพราะตั้งแต่ผมอยู่นี่
นี่ แต่นู่นนี่
ผัดเผ็ดนี่ไม่ต้องพูดถึงครับเนี่ย
เยอะแยะเห็ดอยู่ นี่
มีมะพร้าว
นู่นแหละมาเล็กพวกมันโดดนู่นน่ะ
มีหมาก มีทุกอย่างครับในสวนเนี่ย
สตอ สตอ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 
อ๋อมีต้นสตออีกนะครับไหนต้นไหนครับพี่เล็ก
นี่ไม่เห็นสตอต่อ
เดี๋ยวนี่ยังไม่ออกอันนี้เป็นกิ่งเสียบหรือว่าเพาะจากเมล็ดอะพี่เล็กครับ
อ๋อแกไม่ได้ครับ
อ๋อจากเมล็ดอันนี้กี่ปีแล้วครับเนี่ย
นี่2 ปีครับ
2 ปีนะครับเนี่ยต้นสตอ ผมเคยขอเขาซื้อเขาไม่ขายพี่เล็กเมล็ดอ่ะ
ว่า
เขาจะขายแต่ต้นกิ่งพันธุ์ที่เขาเสียบอะฮะ อันนี้ก็ต้นอะโวคาโดนะครับมีอ้อย
นี่ลูกพลับนี่ต้องลูกพลับ
อ๋
ลูกพลับ
อนี่ต้นลูกพลับนะครับลูกพลับใครเคยกิน
ใช่ลูกพลับนี่กำลังแตกกอแตกยอดยอดได้เหรอ
เดี๋ยวพาชมทุกมุมเลยนะฮะ ที่นี่ดินนี่กินได้เลยนะครับเป็นดินอินทรีย์นะครับ สามารถกินได้เลย 10 กว่าปี
ดูนี่ ลูกอะไรเนี่ย
นะฮะอันนี้ต้น
ดอกแค
ดอกแคแคบ้านนะครับเมื่อกี้เราไข่แคนา
แคบ้าน อืม นี่แต่แคนะ
ต้นไม้ใช่ไหมเขาตัดของมันเลยไป
มะนาวก็มีนะครับ
มะนาว
ที่ประมาณกี่ไร่นะครับพี่ตรงนี้เฉพาะ
3 ไร่ครับ
อ๋อเนี่ยที่ประมาณ 3 ไร่นะครับ
นี่ สับปะรด
3 ไร่เงินล้านนะครับสับปะรดก็มี
พริก
สับปะรดนี่พื้นเมืองพื้นบ้านเรานี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับนี่
อันนี้พริกกะเหรี่ยงนะครับ
พริกกะเหรี่ยงนี่
พริกที่ ได้ฉายาว่าน่าจะเผ็ดที่สุดใน ประเทศไทยนะฮะ มีมุมไหนอีก
นี่ตัวอะไร
อ๋อนี่ไงครับนี่ ที่นี่อากาศมันเย็นนะครับอุ้มผางเวลาปลูกพริกไทยเขาก็จะปลูกตาม
นั่นแหละ
หลักรั้วนี่นะครับมันก็จะ
ยอด 30
ออกติดลูกได้ดี
เจ๊ มายอด30นี่
สวรสก็มีนี่นะครับ
สับปะรดก็มีนี่ไง
โอ้มีทุกอย่างเลยครับส่วนพี่หมอเล็กนะครับใครได้มาอุ้มผาง นะครับ
ไม้มา
เพื่อนๆที่รักการปลูกต้นไม้อ๋อนี่หน่อไม้ฝรั่งนะครับ
ทำไหน ใช่
หน่อไม้ฝรั่งนี่ไม่ใช่พันธุ์ GMO นะครับเป็นพันธุ์พื้นบ้านที่อยู่ในป่านะครับ
เป็นบ้านนี่ไง
อร่อยมากนะครับอันนี้
เอาเล็กตัวนี้มันดกดีเลย
หน่อไม้ฝรั่งนะครับ
เนาะมันดกจริงๆเนาะพริกเนาะ
นี่พริกก็มี
แม่งโคตรดกเลย
คือปลูกทุกอย่างครับไม่ได้ปลูกเป็น
แม่เหี้ยเลย
พริกถ้ามันอยู่ใต้ร่มไม้มันจะสวยใช่ไหมครับพี่เล็ก
โคตรดกเลย
เนี่ยพริกเนี่ยมันจะชอบที่ร่มๆนะครับ
แล้วหน่อยมันจะไปต่อยไข่มดแดง
มะพร้าวมีหมาก
หมดเล็กก็ปวดไฟ
ต้นยอก็มีนะครับ
กระมาก่อปอไว้
อันนี้มุมทางทิศใต้นะครับที่ถ่ายให้ดูนี่นะครับ
ต้นยอเดียว ต้นยอต้นยอ
ต้นยออันนี้ต้นยอนี่อายุน่าจะพอๆกับผมนะครับเนี่ย ตั้งแต่ผมอยู่มันก็ยังอันนี้ คือนี่ขนาดว่าปลูกต้นไม้ปลูกสวนไว้นะครับแต่เดิมก็เมื่อก่อนที่อยู่ตรงนู้นนะครับตรง ต้นนะฮะเจ้าแม่ตะเคียนนะครับแต่ว่าแม่น้ำมันเซาะเซาะเซาะไปนะครับ ค่อยๆเซาะไป นะครับ ตรงนอกรั้วก็มีต้นมักเม่าด้วยนะฮะบะเม่า
ถ้าหนูเต็มไหมนะ
เขาจะแกงใส่เห็ดนะครับมันจะส้มๆอร่อยนะครับ
ลูกมันก็กินได้ใบก็กินได้
มีทุกอย่างกล้วยก็มีอันนี้กล้วยหอมนี่เขาเรียกกล้วยหอมอะไรครับเล็กกล้วยลูกเล็กอ่ะ
กล้วยหอมเออ
หอมไข่
ใช่ใช่ใช่กล้วยหอมไข่
หอมไข่นี่กล้วยก็มีนะฮะ
อันนี้กล้วยหอมไข่กินหมดเลย
ผักหวานบ้านก็มีนี่นะครับผักหวานบ้านก็มีตรงนู้นนะฮะ กล้วยก็มีเนื้อที่ประมาณ3 ไร่นะครับ3 ไร่ เอาเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเราไปดูมุมบนนู่นนะฮะ
ได้
เหมือนจะมีไม้ป่าด้วยนะครับ
ใช่
ไม้สักเมื่อกี้มีต้นเคนานะครับ
นี่อะไร
อันนี้อ้าวไม่ใช่กระชายเหรอครับพี่
ใช่กระชายพันหนึ่งนี่
อ๋ อ
หอมอร่อย
นี่น่าจะเป็นกระชายป่านะครับเนี่ย
นี่กระชายป่านะ
หอม
หอมอร่อยนะ
อ๋อนี่นะครับนี่
นี่เหมือนกระชายตรงนู้นนี่
อ้าวมันต่างกันยังไงพี่เล็กมันเล็กใหญ่ความหอมมันจะต่างกันละฮะ
มันเล็กมันใหญ่นี่เหมือนกัน
อ๋อนี่มะเขือพวงก็มีนะฮะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูทางโน้น
เฮ้ยอันนี้มะเขือ มีหนาม
พี่อันนี้ต้นอันนั้นหรือเปล่าเถาวัลย์หวานนั้นหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ถูกต้อง ถูกต้อง
อันนี้เถาวัลย์หวานนะครับอันนี้เป็นของป่านะครับมันจะคล้ายๆต้นชะอม นะตระกูลเดียวกันแต่ว่า คนโบราณที่นี่เขาจะถากเปลือกมันนะครับไปเป็นส่วนผสมของในการต้มเหล้านะครับเนี่ยมันจะหวานหวาน
นี่ อ้าวเดี๋ยวไอ้กระชายหนึ่งเดี๋ยว
มันมีกี่สายพันธุ์เนี่ยพี่เล็กกระชายนะฮะ
ที่ใส่ฟัน
อ๋อมีกระชายดำกระชายป่ากระชายโอ้
กระชายขาว
เต็มไปหมดเลยนะครับ
เนี่ยส้มเขียวหวานกำลังออกลูกเนี่ยดู
อันนี้ส้มเขียวหวานนะครับกำลังออกลูกนี่ ส้มเขียวหวาน
แกะเลยไง
น่าจะมีโอ้โห
แกะ
อันนี้เขาเรียกว่าป่า3อย่างประโยชน์4อย่างนะครับตามศาสตร์พระราชาของเรานะครับ คือจะต้องปลูกพืชไม่ต่ำกว่า21อย่างนะครับอันนี้นี่น่าจะ50-60อย่างขึ้นไปนะครับ มุมนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาดูมุมนี้มี
นี่ศาลาครับ
สภา
ศาลา
ศาลาพักใจนะครับ
ครับ อันนี้หน่อยดิ
ศาลาคนสันโดษนะครับตรงนี้โอ้โห มีเตาฟืนแบบ พื้นบ้านกะเหรี่ยงด้วยนะครับนี่ ว้าวสุดยอดเลยนะครับบรรยากาศแบบ แอร์ธรรมชาตินะครับเพื่อนๆนี่ ใครได้มาอุ้มผางอย่าลืมแวะมานะครับหรือว่า ถ้าจะติดต่อก็ติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะเบอร์โทรไปให้ตรงนี้ก็มีสะพานนะครับสะพานไม้ เชื่อมกับตัวบ้านนู่นนะครับบ้านจะเป็นบ้านทรงไทยนะครับ อันนี้
กระชายดำ
อ๋อกระชายดำนี่นะครับ
นี่ก็ใช้ขาว
ใบมันจะมนมน
อืม
อันนี้กระชายพื้นบ้านเหรอครับ
นี่เหมือนกัน อันนี้ก็ใช้พื้นป่าในป่า
อันนี้กระชายป่านะครับ ซึ่งเหมือนมันจะหอมกว่าเนาะพี่เล็กอันนี้
ใช่หอม
นี่จะหอมกว่าอันนี้กระชายบ้านโอ้โห
จิ้มน้ำพริกอร่อย
เดี๋ยวเอาไป
นี่ชายดำ
เอ๊ะปลุกน่าจะติดอยู่เนาะพี่เล็กนะ
ติด
นี่กระชายป่า หายหมดเลย โอ้ ตรงนี้มีส้มโอนะครับมุมนี้ข้างๆบ้านตรงที่สะพานไม้
เยอะเลย
มียุ้งฉางด้วยนะครับพี่เล็กมีเครื่องสีข้าวไหมฮะ
ยัง
อ๋อเครื่องสีข้าวยังไม่มีนะครับ ก็ไปสีที่บ้านอื่นมีคอก
แล้วก็เข้าแต่งอยู่เนี่ย
มีเล้าไก่ ตรงนี้โอ้นี่มีกระท้อนนี้ตั้งแต่สมัยผมอยู่นะครับอันนี้อายุน่าจะประมาณ20กว่าปี ตรงนี้กลายเป็นดงพญาเย็นไปแล้วครับเนี่ย มีฟักข้าวนะครับโอ้โหลูกเต็มต้นเลยคุณผู้ชม
เนี่ยเดี๋ยวดูเยอะนะเพราะใครก็ไม่ได้ มีกระท้อนด้วย
กระท้อนตรงนี้นี่เป็นดงเลยนะครับ
เนี่ยนู่นนู่นเข้า นู่น
โอ้มีต้นขี้เหล็กด้วย
นู่นฟักข้าวนี่
มีต้นขี้เหล็กโอ้ต้นขี้เหล็กนี่ตั้งแต่สมัยผมเด็ดไปขายอะเอาไปกินอะ
เงาฟักข้าวนะ
ต้นใหญ่มากเลยนี่ฟักข้าวนะครับผู้ชมนี่ มุมนี้ถ่ายให้ดูนะครับมีเยอะเลยนะครับแต่ว่ามันอยู่สูง
มันอยู่สูง
อยู่ส่วนนี้นี่ ไม่ว่าจะเกิดวิกฤตอะไรก็
นี่อะไร
รอดนะครับ
นี่อะไร
อันนี้อะไรอะพี่เล็กของป่าต้นอะไรครับเนี่ย
ไม่อี
อ๋อ ที่ทิโพจิเหรอฮะ
เออ
ที่เขาขายหัวมันเท่าไหร่นะพี่โลละเท่าไหร่นะ
นั่นแหละนี่แหละ นี่แหละไม่อี
อ๋อละบอกเฮ้ยเอาไปเต็มรถเลยเขาเนี้ย เนี่ยเอาก้ากาแฟไปด้วยพี่เล็กเนี่ย
เอาไปเลย
อันนี้พันอะไรครับเนี่ย
อาราบิก้า
เอาถอนไป อาราบิก้านี่อาราบิก้านี่คือเหนือใช่ไหมพี่เล็ก ผมงงกับ
ใช่เหนือ
ฮาโรบัสต้าใต้ใช่ไหมฮะโอ้ตรงนี้เป็นดงป่าเลยนะครับนี่ผมบอกว่ามุมนี้จะเป็นมีไม้ป่านะฮะอันนี้ก็จะเป็นขอบรั้วมีไม้สักนี่
นะ
ต้นเดียว4กิ่ง นะครับสามารถทำเสาบ้านได้แล้วนะครับนี่ มีไม้ป่านี่ มีต้นบอระเพ็ดนะครับ
นี่ต้นบอระเพ็ดครับ
บอระเพ็ด
นี่กี่สื่ออยู่นี่นี่
มีขิงเสือด้วยนะครับอ๋ออันนี้นี่โอ้โหของโปรดเลยครับเนี่ย ขิงเสือนี่ตรงโคนต้นมันจะเป็นสีแดงๆนะครับเพื่อนๆแต่ใบมันจะออกแบบขาวๆหน่อยๆ
ถอนไปเลย เอาไปปลูก เยอะแยะ
ขม
เดินไปเลยิ้
นชันก็มีนะฮะ
นู่นฝั่งนี้ นั่นอันนี้
ชะอมนะฮะ
เผือก เผือกอยู่นี่เผือกอยู่นี่เผือก
อ๋อนี่เผือกอันนี้เผือกพื้นบ้านใช่ไหมฮะ
เผือกพื้นบ้านครับนี่เผือกพื้นบ้านนี่
โอ กำลังติดหัวเลย นี่ไงเผือกนะครับเพื่อนๆมีทุกอย่างนะครับ
นี่ลูกมัน
ใครมาที่นี่สามารถเอาไปขยายพันธุ์ได้เลยนะครับ
นี่เผือก
เบี้ยนี่เต็มพื้นไปหมดแล้วครับ
ครับ
มาอีนี่คนไทยเขาเรียกหน่ออะไรพี่เล็กเขาไปทำอะไรยามนู่น
อะไร
มาอีฮะเมื่อกี้ต้นมาอี
ไม่อี
อ้าวไม่ติดมาด้วยเมื่อกี้ เดี๋ยวผมไปเอาก่อน
ออกไปเลย
ไม่มันต่างจากที่ผมอยู่ เยอะเลยนะครับเพื่อนๆท่านผู้ชมนะฮะสมัยผมอยู่มันยังไม่มีเยอะขนาดนี้แต่ว่าพี่เล็กตั้งแต่แก early หรือว่า early มาแกก็มาปลูกเพิ่มขึ้นนะครับ พี่หมอเล็กเป็นข้าราชการหมอนะครับ นี่ต้นพันธุ์กาแฟเต็มเลยนะครับใครได้มานี่
แร้ว
ต้นบุกก็มี
แร้ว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 ไม่ออกดอกกินไปหมดแล้ว
นี่นะฮะ
แร้ว
ดอกเอ้งแล้วนี่นะฮะ
นี่ต้นดอกดิน
อ๋อดอกดินไหนอะ
จำได้ป่ะที่ดอกเสียวสับเป็นพวง
อ๋อดอกดินหลายอย่างเหลือเกินเนาะ
นี่แหละ ดอกดิน หัก
อันนี้ผักฮาดคนเหนือเขาเรียกผักฮาดนะครับมันจะหอมๆ แต่ภาคอื่นไม่เลยผักกระยอนี่กะเหรี่ยงนี่เรียกว่านอซี่นานะฮะ
ปักกันยอ ที่ไหน เออนั่นแหละ
หอมนะครับเนี่ยเขาจะแกงใส่ปลาแห้งนะครับ
ปลาแห้ง
เหมือนผักสาบ
ปลาแกะกะโลโป้
โอ้พี่เล็กอันนี้เก๋หรือยังอ่ะ นี่เพื่อนๆมีอันนี้อีกนะครับต้นกฤษณา เป็นไม้ ที่ยืนพื้นในส่วนนี้นะครับนี่ตั้งแต่สมัยผมปลูกนะฮะเนี่ย10 กว่าปีนะพี่เล็กเนาะ ได้เหมือนจะได้ปลูกด้วยนะลูกเต็มเลย เอ๊ะมันแก่ช่วงไหนนะ
ใช่ไม้กฤษณา
เอ๊ะมันจะแก่ช่วงไหนไม่รู้นะฮะเนี่ยผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะฮะ
เนี่ย นี่แหละลูกมัน
ไม่มันจะแก่ช่วงไหนพี่เล็กเนี่ย
มาต่อไป
น่าจะปลายปีนั้นมั้ง
พุทธมังคุด กับ
อ้าวเดี๋ยวมาโซน ขึ้นมาทางเหนือก็จะเป็น มังคุดนะครับโอ้ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะใหญ่ขนาดเนี้ย โอ้ตอนนั้นกิ่งมันยังต้นมันยังเท่าแขนอยู่เลยมีกี่ต้นนะครับพี่เล็กเนี่ยตรงเนี้ย1 2 3 4ปุ้น
3 4 5แล้ว
5 6ต้น
นี่มึงดูเลยมึงถ่ายตรงนี้นี่
ลูกเต็มต้นเลยครับเพื่อนๆ ตอนนี้มันยังไม่สุกนะฮะสุกเดือนไหนครับพี่เล็กเนี่ยมังคุด
กลางเดือนหน้า
กรกฎาเข้าพรรษาหรือเปล่าเดือนมิถุนา
เข้าภาษา
โอ้โห ที่นี่โลก็น่าจะ30ไม่อยู่มั้ง
โอ้ยมันก็ซื้อละความมากินหมดละ
นี่อันนี้นี่พี่เล็กอันนี้เขาเรียกยอดอะไรครับเนี่ยที่บ้านก็มีนะ
ชิมดูสิ
ฮะมันขมๆอร่อย ชอบกินกับลาบ
อะไรนะลาบอะไร อะไรเม่นเม่นเม่นอะไรไม่รู้เม่นเม่นเม่น
อร่อย ดีเม่นหรือเปล่าฮะ
ดีเม่น อันนี้เรียกอะไร
หวานหวานขมๆอันนี้ไม่รู้เหมือนกันพี่เล็กเนี่ย
อันนี้ดอกอะไรไม่รู้ลืมไปละ
กินได้ใช่ไหมฮะกินได้หมดอ่ะเนาะ
ใช่
ตรงมุมนี้ก็จะมี ต้นย่านาง ผักปรังแล้วก็ ผักชายานะครับ นี่มีเล้าไก่ด้วย
นี่ต่อ
ตรงบ้านนี้ก็จะเป็นบ้านทรงไทยนะครับ
ถ่ายรูปไอ้ทุเรียนด้วย ถ่ายรูปทุเรียนด้วย
อ้าวมีทุเรียนด้วยมีลูกไหมครับ เดี๋ยวมีทุเรียนด้วยต้นหนึ่ง อ๋อมันกำลังติดดอกครับเพื่อนๆนี่ดูนี่ ทุเรียนพันธุ์อะไรครับเนี่ย
หมอนทอง
อ๋อหมอนทองนี่ติด3ช่อนะครับ3พวง1 2ตรงนี้อีกอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองดอกมันอะ
หมอนทอง
นี่ให้ดูใกล้ๆเนี่ยเอา โอ้มะพร้าวเต็มต้นเลยนะครับที่นี่อากาศดี โอ้มีทุกอย่างนะครับเนี่ย
ไป มานี่ต่อ
ปืนมาทางนี้ปืนไปดูมุมนู้นอีก
โตก็ไม่โต 3 ปีแล้วเนี่ย
ตรงมุมนี้มีสมุนไพรพื้นบ้านด้วยนะครับเนี่ย ของนิยมของคนใต้นะครับใครรู้ก็
แค่นั้นแหละ
เก็บไว้ในใจนะครับ
มีจุดไม่ใจ
อ๋ออันนี้ข้าวฟ่างใช่ไหมครับหรือว่าอะไรข้าวฟ่างอ๋อ
ใช่ข้าวฟ่างครับ
อันนี้ข้าวฟ่างนี่เขากินต้นมันได้นะพี่เล็กเนี่ยคล้ายๆอ้อยใช่ไหม
นี่ดอกกาแฟ ว่าไปเลยเขากินดอกไว้
ไม่กินละ กินดอกอันนี้เอาไปคั่วเป็นข้าว
ใช่
คอนอะไรพวกนี้ป๊อปคอนอ๋อ
ข้าวตอก ป๊อปคอร์น นู่นดอกกาแฟ
โอ้ตรงนี้มีนี่ด้วยนะครับมุมนี้ โอ้
ดอกกาแฟ
ดอกกาแฟนะครับนี่ ชากาแฟนะครับ
ชากาแฟ
อันนี้ถุงนี้ประมาณ500ใช่ไหมพี่เล็กโลละ500นะครับนี่
500
หายากนะครับเพื่อนๆเพราะว่าอันนี้เป็นแบบออร์แกนิกนะครับหรือว่าอินทรีย์ นะครับ ก็ นี่นะครับดอกกาแฟ ไปเดี๋ยวเราไปดูมุมอื่นกันนะครับ สุ่มไก่โบราณนะครับนี่ของชาวกะเหรี่ยง เขาจะสานแบบนี้นะครับก็เอาไว้ให้แม่ไก่ ฟักไข่อยู่ในนี้นะครับ หน้าบ้านนะครับจะมีต้นจันผานะครับบ้านเป็นบ้านทรงไทยนะครับ แล้วก็จะมีต้
อันนี้มาจากไหนเนี่ยมาจากใต้จากใต้จากใต้ดอกเดียวนี่กำลังมาจากใต้นี่
นโปร่งนะครับ อันนี้ดอกอะไรครับพี่เล็กเนี่ยโอ้ โห กล้วยไม้ธรรมชาติจากภาคใต้นะครับ ภาคใต้เนี่ยเป็น พื้นที่ป่าดิบชื้นเนาะ
ใช่
ต้นอะไรพวกนี้ก็จะสูงใหญ่นะครับ
นี่ดูดอกมันนี้
สูงกว่าคนอีกเพื่อนๆเนี่ย ดอกกล้วยไม้เนี่ย โอ้โหนี่เขาเรียกเอื้องอะไรไม่รู้นะครับพี่เล็กมันก็เหมือน
ไม่รู้
เอื้องอะไรนะ
แดงไม่รู้ว่าของใต้อะเขาเรียกว่าดอกเข็มแดงเข็มแดงอะไรนี้
เข็มอ๋อ
อันนี้ตัวเมียนะตัวผู้
มีว่านอีกหลากหลายชนิดนะฮะ
ตัวผู้มีตัวเดียว
ตัวผู้นี่คือต้นข้างหน้านั่นเหรอฮะ
ใช่ครับมันแตกแขนงนั่นแหละตัวผู้
ต้นโปรง อ๋อมันก็มีลูกเหมือนกันไม่ใช่เหรอพี่เล็กครับ
ไม่เหมือนไม่มีบ้าไม่มีลูก
อ๋อนี่ไงถ้าตัวผู้มันต้นตัวผู้มันจะไม่มีลูกนะครับและที่ทรงพุ่มแบบนี้นี่คือตัวเมียเนาะพี่เล็กครับเนี่ย
ตัวเมียนะตัวเมีย
ตัวเมียมันจะเป็น
ตัวผู้ตัวนี้ตัวเดียว
หัวอย่างเงี้ยขออนุญาตนะครับ นี่นะครับมันจะเป็นหัวแบบนี้นะครับ ถ้าตัวผู้มันจะเป็นแบบ
นี่ ตัวผู้ไปแบบนี้ ดูมันแตกแขนงนี่
รีบๆหน่อยนะครับเนี่ยรีบๆหน่อย
ดูมันแตกนี่
อ๋อมันจะแตกแขนงออกตัวผู้อ่ะอ๋อใช่ถ้าตัวเมียจะไม่แตกโอ้
ตัวเมียมันแตกนี่เหรอ
นี่หัวมันจะเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆสวยดีนะฮะ
ดู นั่นแหละ
ปลูกไว้เป็นแนวรั้วก็ได้มันก็โตไวเหมือนกันนะครับไม่ได้
นี่แหละตัวผู้
ผมก็ปลูกไว้หน้าบ้าน2ต้น
ตัวเมียไม่แตกอยู่
หน้าบ้านก็จะมีดอกเข็มต้นมัลเบอรี่นะครับ นี่ข้างหน้าบ้านก็มีต้นคูน นี่หมากนี่แต่ก่อนขึ้นได้ทุกต้นนะฮะตอนนี้นี่ไม่ไหวละสูง เสียดายถ้ามีโดรนเนาะถ่ายภาพมุมสูงนี่น่าจะสวยเลย3 ไร่นะครับ พี่หมอก็ใช้ปุ๋ยธรรมชาติอันนี้เป็นปุ๋ยหมักหน่อกล้วยนะครับ หรือว่าน่าจะเป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วย
อันนี้นี่ ที่อะไรนะเขาเรียกว่า
ใช้ส่วนผสมอะไรบ้างครับพี่เล็กเนี่ย
อันนี้นี่อะไรนะ
ใบ
ที่คมๆอ่ะสะเดาใช่
สะเดา อ๋อใบสะเดาหมักกับอะไรครับเนี่ย
หมักกับจุลินทรีย์ จะเหม็นหน่อยนึง
มันไม่มีกลิ่นนะมันกลิ่นใบไม้เฉยๆพี่เล็ก
มันเหม็นพี่ว่าเหม็น
มันก็เป็น
อันนี้ก็เหมือนกัน
อ๋อจุลินทรีย์ใบสะเดานะฮะ
อันนี้สะเดา
อันนี้ส่วนผสมอะไรบ้างพี่เล็กนะ
อ๋อจะมีไอ้ที่ ขี้ไก่
ขี้ไก่ ละลายน้ำด้วยไงฮะ
ขี้ไก่ ขี้ไก่ เอาขี้ไก่แล้วก็ที่นี่ไง
ก็อัตราส่วนก็เข้าๆอ๋อใส่พอด2
อืม
นี่อ๋อหัวเชื้อพอด2
อืม
พอด1พอด2
เพราะหน้าร้อนไง
อ๋อ
แต่ที่ไอ้ที่
มีทั้งหน่อกล้วยมีอะไรก็หมักเข้าไปนะครับก็กะเอา
จะกะเอาประมาณ
คร่าวๆเนี่ย ทั้งน้ำทั้งกล้วยทั้งใบสะเดานะสะเดานี่ก็เป็นยาฆ่าแมลงชั้นดีนะครับ
เรา ฆ่าแมลงใช่แล้วก็หมักไว้
ผมถึงบอกว่าต้นสะเดาเป็นต้นไม้ที่คนปลูกไว้ในสวนทุก
นี่ไง
สวนอ๋อนี่จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะฮะใส่น้ำตาลไหมครับพี่เล็กเนี่ย
ในหนอกกล้วยใส่แต่มัน
อ๋อใส่น้ำตาล
นานละมันเหม็นละ
อ๋อต้องเอามาเติมหัวเชื้อนะ
หัวเชื้ออยู่นู่น
โอเค
ไม่ได้เติม นั่นเหม็น
นี่ของแท้นะครับนี่จุลินทรีย์ของแท้เนี่ย
นี่ ขาวๆก็มีนี่
ไม่แน่อาจจะอร่อยนะพี่เล็กเนี่ย
นี่แหละ ไว้
ต้นเก๊กฮวยด้วยเพื่อนๆทางนี้นี่นะครับนี่
นี่ไง นี่กำลังพอนี่เยอะแยะเลยกำลัง
เก๊กฮวยอ๋อที่พี่ขายดอกมันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมนั่นแหละครับ
ไหนต้นมันอยู่ไหนฮะ ต้นที่พี่ปลูกมีไหมฮะ เดี๋ยวเก๊กฮวยมัน
เก๊กฮวยนี่แหละต้นเก๊กฮวยไม่ดอกมันจะหอม
ใบมันจะซ่าๆเพื่อนๆใบมันจะซ่าๆนะครับ
ได้ของเทตัวนี้ได้มาละ ไปหาปลาเมื่อกี้
ฮ่าไปได้ปลามา
กุ้งด้วย
ไปทอดแหในสระธรรมชาตินะครับ
ก็เห็นเนี่ยกุ้ง
มีกุ้งด้วยกุ้งด้วยเนี่ย โอเคฮะ
ดู ส้มเขียวหวานดูก่อนมันดกขนาดไหนเนี่ย
โอ้ส้มเขียวหวานธรรมชาตินะครับ กำลังติด ดกเลยนะครับเนี่ย
ดู ไอ้ที่ห่อก็มีนี่
อันนี้มะพร้าวน้ำหอมตั้งแต่สมัยอยู่ตอนนั้นยังไม่ต้องขึ้นเด็ดถึงตอนนี้นี่โอ้โห ก็ยังดกเหมือนเดิมนะครับ โซนนี้
ไป
เดี๋ยวไปดูทางเหนือนะครับมีต้นไผ่ด้วยนะครับเราไปดูว่ามีไผ่อะไร นี่ต้นทุเรียน
มังคุด
ไม้กฤษณามีเยอะนะครับในสวนเนี้ย
ดูมังคุดนี่
มังคุด โอ้มังคุดปีนี้ติดทุกต้นเลยนะครับเนี่ย
เงาะ
ใครที่กำลังหาแรงบันดาลใจนะครับว่าจะอยากจะปลูกปลาปลูกอะไรเงี้ยปลูก พืชปลูก อะไรพวกเนี้ย ไม่ต้องคิดมากนะครับปลูกได้เลยนะครับ อันนี้คือทางรอดของ
ทางรอดของเรานี่
ทุกคนนะครับที่คิดจะทำสวนอย่างนี้นะครับ ต่อให้เกิดวิกฤตอะไรอย่างที่บอกนะครับเราก็สามารถอยู่ได้ อ๋อ
ได้
เอ๊ะไผ่นี้ที่เขาไปทำแพหรือเปล่าพี่เล็ก ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกไผ่อะไรครับเนี่ย กอใหญ่อันนั้น
เนี่ยปลูกแล้ว
อันนู้นนี่ หน่อนะนี่ผมเรียกจำชื่อไม่ได้ไผ่ตรงอะไรเรื่องอะไรสักอย่างนี้นะฮะ
ดูหน่อนี่ดู
นู่นนะ
เต็มเลยนี่
โอ้โห อันนี้ไผ่ตระกูลอะไรเดี๋ยวเพื่อนๆรู้เดี๋ยวช่วยคอมเมนต์นะครับอันนี้คือเขาไปทำ
กินแป๊บเดียว กินได้เลย ใช่
ลำเพนะครับ
เนี่ย
เป็นหายากมากมันจะอยู่ดอยสูง โอ้ อันนี้อายุน่าจะ10 กว่าปีนะฮะโอ้โหหน่อเต็มเลยอ่ะ
เต็มเลยนี่ นี่หน่อมาเริ่มเลยนี่เอาไปด้วยนี่
เดี๋ยวต้องขุดไปสักหัวหนึ่ง
ไปบ้านด้วยนี่เอามาเริ่มนี่
โอ้ ต้องลองไปชิมนะฮะเพื่อนๆ
โอ้หวานอร่อย
พ่อผมก็กำลังขยายพันธุ์ที่นู่นนะ
นี่
หายากเลยพี่เล็กเพราะมันตายคุยหมดละ
ใช่ เนี่ยเอาไปเลยนี่
หน่อใหญ่มากเพื่อนๆมันคล้ายๆกับซางหม่นแต่ว่าป้องมันจะสั้นกว่า แล้วต้นก็จะเล็กกว่าแต่ว่าหน่อมันจะหวานนะครับผมเคยกินหน่อสดๆนะครับ อ๋อมะไฟก็มีทางนู้นนะครับ
ไปตรงนู้น
อันนี้ส้มเกลี้ยงแล้วเปล่าพี่เล็กเนี่ย
ใช่ส้มเกลี้ยงแต่ปีนี้ยังไม่
อ๋อตรงนี้มีส้มเกลี้ยงด้วย
เนี่ยสอง
โอ้นี่ไม่ได้นับนะครับถ้าใครดูตามก็ลองนับดูนะครับว่ามีกี่ชนิดนะโอ
เยอะแยะ ดูนู่น หน่อก็เริ่มเจอนี่
้ ถ้าเอารถยนต์มานี่ไปขายได้หลายตังค์นะเนี่ย เอารถยนต์มาเนี่ยไปแจกเพื่อนๆได้เลยเนี่ย
อืม
โอ้นี่ต้นกฤษณาที่น่าจะใหญ่สุดละต้นเนี้ย
ต้นนี้ใหญ่สุด
เส้นรอบน่าจะ
ใช่กฤษณาต้นนี้ใหญ่สุด
100 ละ นี่มีไม้สักนะฮะมีมะขามมีทุกอย่างครับเพื่อนๆน่าจะเกิน30เนาะเล็กรวมทุกอย่าง มีตั้งแต่ไม้สูงไม้กลาง
ไป เก็บมาไฟ
ไม้เตี้ย ไม้ เลี่ยดิน
อันนี้เรียกอะไร
ไม้หัว
อันนี้เรียกอะไร
อันนี้ต้นอะไรครับพี่เล็กผมเรียกไม่ถูกครับ
สมุนไพรหนุมาน
อ๋อสมุนไพรหนุมานนะครับ
นี่
นี่นะครับ
ลดความเบาหวาน ต้ม
อ๋อลดความดันเบาหวาน เมื่อกี้คุยกับพี่ชายพี่เล็กพี่สะใภ้นี่แบบกินยาความดันแล้วเนี่ยโห อายุยังไม่40เลย
ตอนนี้มันโล่งแล้วอะมันโล่งแล้วอะเหลือแค่นี้แหละ
โอ้มาไฟตอนนี้โล่งแล้วนะครับลูกไม่ค่อยมีละอ้าวนี่แต่อร่อยมากนะครับต้นนี้ผมชิมละ นี่นะครับ อร่อยมาก นะก็คร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับน่าจะรอบละมีต้นมะพร้าวมีทุกอย่าง นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นมะไฟกินก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตมองกล้องหน่อยได้ไหมครับ นี่นะครับ โอเคครับ
นะ
ขอบคุณมากนะครับพี่เล็กครับ
ครับ
ถ้าใครอยากมาเยี่ยมมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะเบอร์โทรไว้
มาเลย อืม
นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ